ฟาอันฟาอัน
อะไร
ถ่ายถ่ายรูปไม่กลัวแดดเหรอ ร้อนขนาดนี้
นี่เหรอแดดนี่เหรอ
ใช่
ผิวกับแดดมันเป็นอะไรที่ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ถูกกันอยู่แล้วนะแต่ว่าคือเมื่อเช้าอะฟ้านเพิ่งกินมามันก็เลยแบบโอเคในระดับหนึ่งแต่ว่าส่วนตัวก็ทากันดงกันแดดด้วยแล้วก็บำรุงบำรุงจากภายในด้วยนั่นแหละอยากรู้ไหมว่าเป็นอะไร
อยากรู้อยากรู้
ช่วงสองสัปดาห์มานี้นะครับฟ้ามีโอกาสได้กิน ตัวใหม่นะครับนั่นก็คือนี่เลย โรซาน่านั่นเองกินไปเลยหนึ่งเม็ดนี่จ้าเม็ดรูปหัวใจแบบนี้ กินเลย แน่หลายๆคนอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไรยังไง
ทุกคนจะบอกว่าตาฟางที่มันแบบแดงๆเมื่อตอนเช้าอ่ะคือตอนนี้คือเนี่ย แทบจะหายไปแล้วอ่ะคือแบบกลับมาเป็นปกติแล้วอ่ะดูดิ เนี่ย มันน่าทึ่งนะ
เส้นเลือดฝอยในตาของฟ้าเนี่ยมันหายไปภายในแบบไม่ถึงวันเดียวตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยบำรุงในเรื่องของสมองสายตาแล้วก็ผิวแข็งแรงผิวขาวอมชมพูพวกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นอย่างเงี้ยให้แบบมันแข็งแรงอ่ะสารสกัดหลักๆของเขานะครับจะมาจากสาหร่ายแดงนะครับซึ่งสาหร่ายแดงเนี่ยมันจะมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าแอสตาแซนทินซึ่งแอสตาแซนทินเนี่ยมันจะช่วยบำรุงสายตาชะลอความแก่สามารถต่อต้านอนุมูลอิสระเนี่ยได้ดีมากกว่าวิตามินซีถึง หกพัน เท่าและที่สำคัญนะครับเขามีลูทีนที่ช่วยบำรุงสายตานะครับสามารถชะลอแบบ การเสื่อมของจอประสาทตาได้เป็นอย่างดีเลยสารลูทีนนะครับทุกคนคือร่างกายเรามันไม่สามารถสร้างเองได้เราจะต้องกินเข้าไปเท่านั้นใช้สายตาทุกวันทุกวันแล้วยิ่งฟ้าเนี่ยแบบใช้อยู่หน้าคอมตัดต่อวิดีโออะไรเงี้ยมันก็จะแบบตาของเรามันก็จะมีความเสื่อมลงทุกวันทุกวันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันช่วยได้มากๆแล้วก็เขาก็ยังมีแบล็คเบอร์รี่นะครับที่อุดมไปด้วยวิตามินซีมากมายนะครับซึ่งวิตามินซีก็จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยขาวใสอย่างสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ zinc นั่นเองเขาจะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายได้ดีนะครับพวกสิวพวกอะไรอย่างเงี้ยก็จะหายไวขึ้นวิธีกินนะครับก็คือง่ายๆเลยหนึ่ง สิบห้านาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะครับก่อนอาหารเช้ามันจะเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายเราในแต่ละวันและสุดท้ายนะครับสำคัญมากๆอันนี้ก็คือว่าหนึ่งของโรซาน่านะครับจะเทียบเท่า สาหร่ายแดงทั่วไปตามท้องตลาดก็คือจะเทียบเท่าแบบ เลยหนึ่งกระปุกนะครับมีสามสิบนะครับราคาหกร้อยเก้าสิบบาทสามารถสั่งซื้อได้ทางเพจ